สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวพัสดุนะ ก็อันนี้เป็นใหญ่มากขอปิด ชื่อและที่อยู่ของคนส่งแล้วก็คนรับด้วยนะคะ ก็อันนี้ส่งแบบลงทะเบียน ค่าส่งนี่ค่าส่ง 28 บาท นี่นะ มองไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะ ก็ เดี๋ยวเรา ขอไปแกะก่อนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นกระเป๋า น่ารักมากเลยกระเป๋าโดเรมอนนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู IG พี่เขานะ พี่เขาขายพวกสกุชชี่แล้วก็ของกุ๊กกิ๊กต่างๆเลยนะ ก็เดี๋ยวค่อยให้ IG พี่เขาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของแถมกันของแถมอยู่ข้างในกระเป๋านะคะ พี่เขาบอกมา ก็เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่นะคะก็จะเป็นของแถม นี่นะ บ๊ายบาย